จากที่รัฐบาลนั้นได้มีการตัดสินใจชะลอในเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลเฟส 3 เฟส 4 ออกไป แล้วก็นำเงินงบก้อนนี้ไปลงทุนในการจ้างงานจ้างแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
อันนี้ก็ถูกต้องครับจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องชะลอจริงๆควรจะยกเลิกด้วยซ้ำนะครับเพราะที่ผ่านมามันกระตุ้นอะไรไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาความไม่แน่นอนเพราะว่าสงครามการค้ายังไม่ได้จบจีนกับอเมริกายังไม่ได้จูบปากกันนะครับยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อสู้กันอีกหลายหลายวงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่แน่นอนอันนี้ทุกประเทศก็กำลังเตรียมการอยู่แต่ที่แน่นอนก็คือโลกไม่เหมือนเดิมกีดกันทางการค้ายังสูงขึ้นอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมเขาเรียกว่าอะไรครับกระสุน
ค่ะ
ค่ะ
กระสุนอันนี้ก็คงจะมี2ตัวตัว 150,000 อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวเงินกองกลางที่เรียกว่าใช้ในฉุกเฉินยังมีเหลือถึง
ค่ะ
5-6 หมื่นอันนี้ก็คิดว่าดีแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการจะใช้ตัวนี้นะครับไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นการกระตุ้นในลักษณะที่มันไม่ได้ช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเป็นการกระตุ้นลดเขาเรียกว่าลดความยากลำบากลงแต่วันนี้ตอนนี้การกระตุ้นนั้นต้องกระตุ้นในลักษณะที่ช่วยเสริมสร้างด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราใช้เงินตอนนี้มาถึงจุดหนึ่ง
อืม อืม
ผมเรียกว่าจุดถูกการเปลี่ยนแปลงภาษาอังกฤษก็ว่า tipping point เพราะว่าที่เรากระตุ้นทั้งหมดนะฮะทำให้เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรากำลังอยู่ในธรณีประตูของกรอบของวินัยทางการเงินการคลัง
ค่ะ
หนี้สาธารณะตอนนี้ประมาณ 65 มีโอกาสขึ้นเป็น 70 มันควรอยู่ที่ 60 การขาดดุลก็ประมาณ 4.5% ทั้งสองตัวเนี่ยสูงสุดในรอบ 20 กว่าปีและอย่าลืมนะฮะมูดดี้ก็มาเตือนเราแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ว่ามีการเปลี่ยนแปลง outlook การที่เขาเปลี่ยนแปลง outlook ด้านหนึ่งก็คือบอกเราให้ต้องระวังเรื่องของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงกับอีกอันหนึ่งก็มองอย่างที่อาจารย์บอกมันมีประเด็นปัญหาเพียงแต่ว่ามันมีข้อดีที่ไทยยังเหลืออยู่เงินสำรองเราตอนนี้นะครับมีอยู่
ค่ะ
250,000 ยังพอที่จะใช้สำหรับตัวหนี้ระยะสั้นระยะยาวมากกว่านี้แต่ตัวที่มันอันตรายคือเรื่องของโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น
อืม
เราจะเห็นมูดดี้นะฮะมีการเล่นงานอเมริกาแล้วถ้าเขามีการบอกพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงมุมมองถ้าเราไม่ปรับมีโอกาสอีกประมาณ12
อืม
เดือนอาจจะมีการปรับเป็น negative ถ้า negative ตอนนั้นกระทบกับเราเพราะว่าเรื่องของการกู้อะไรต่างๆจะแพงขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายไอ้ตัว
ค่ะ
150,000 เนี่ยจะต้องมีลักษณะข้อแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช้จ่ายถ้าจำเป็นจริงๆก็คือบรรเทาในกลุ่มที่เปราะบางเรื่องต่างๆเหล่านี้แต่คงไม่ใช่เรื่องของอะไรครับลดแลกแจกแถมแบบนี้ต้องเอาเงินตรงนี้มาเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งรัฐบาลก็บอกว่าจะมีการลงทุนเสริมสร้างตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าจะเอาไปพัฒนาตัวไหนให้มันชัดเจนขึ้นมานะ
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แต่ในความเห็นของอาจารย์นะครับ ความเห็นอาจารย์มีคำถามไหมครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอาจารย์จะพูดต่อแล้วครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะอาจารย์เพราะว่ามันจะมีหลายส่วนอยู่ที่อยากจะรู้จากอาจารย์เหมือนกันอย่างเช่นที่มีการเปิดเผยมาเบื้องต้นอย่างเงี้ยพวกไปลงทุนกับโครงการน้ำหรือว่า
ครับ
อืม
เรื่องการปรับปรุงถนนต่างๆรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวด้วยอันนี้อาจารย์มองว่ามันน่าจะมาถูกทางไหมเพราะว่าค่ะเพราะจริงๆในมุมมองดิฉันก็มองทางหนึ่งว่าถ้าเกิดมันจะเป็นการปรับโครงสร้างมันก็ยังไม่ได้เห็นเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเป็นการซ่อมสร้างในสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นนะคะ
ใช่ อันนี้โอเค อันนี้เป็นส่วนหนึ่งโอเค ใช่ครับอันนี้ก็เห็นด้วยในส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการปรับนะครับและไม่มีการปรับมาตลอดคือขีดความสามารถในการแข่งขันข้อแรกเลย infrastructure ตัวนี้เรื่องน้ำต้องทำให้ครบวงจรกับด้านอื่นแต่ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คืออะไรครับเราจะต้องมีการปรับในเรื่องของเขาเรียกว่าขีดความสามารถของคนซึ่งในส่วนนี้นะงบประมาณที่อย่างของงบประมาณที่เราใช้เนี่ยจะต้องเอามาใช้ในการพัฒนาขีดความสามารถของคนด้วยซึ่งในส่วนนี้เราจะยังไม่ค่อยได้ปรับตัวเลยอันที่ละ up skill อันนี้เป็นตัวที่สองอันที่สามที่เราสามารถทำได้ก็คือตัว
ค่ะ ค่ะ
EEC มันมี EEC เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราปรับความสามารถได้มันจะมี BOI จะกระตุ้นตัวนี้ให้เยอะแยะมากขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องปรับและก็รองรับตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคเขาเรียกว่า
อืม
Industrial Policy
ค่ะ
คือนโยบายใหม่ของทางด้านอุตสาหกรรมไม่เหมือนเก่านะเราต้องปรับให้คุณภาพดีขึ้น
อา ค่ะ
คำนึงถึงสภาพแวดล้อมเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไรครับทางด้านของ
กรีนทั้งหลายนะคะอาจารย์
Sustainable Development ใช่เลยครับเพราะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปรับคุณภาพและที่สำคัญอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
SME กำลังย่ำแย่ไอ้ที่เราช่วยเหลือเรื่องลดเรื่องดอกเบี้ยลดอะไรมันไม่พอครับต้อง
อา
ค่ะ
ทำให้ SME เนี่ยสามารถที่จะหาเงินได้มากกว่ารายจ่ายซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่จะต้องเน้นก็คือปรับปรุงเขาเรียกว่าประสิทธิภาพซึ่งออกมาเป็นรูปธรรม
อืม
อืม
ค่ะ
นะในส่วนนี้คือจะต้องเอาเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยปรับทางด้านนี้นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหาพวกที่มันเชี่ยวชาญจริงๆอ่ะมาปรับทางด้านนี้ซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองยังทำน้อยมากและเป็นเรื่อง
ค่ะ
อืม
นี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเร่งด่วนที่ต้องทำเพราะเรื่อง SME เนี่ยเป็นปัญหาสำหรับประเทศมาเป็นนานพอสมควรแล้วครับกับอีก
ค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาแต่ดู
อันหนึ่งที่พอทำได้
ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะแต่ว่าในส่วนของมุมท่องเที่ยวล่ะคะเพราะว่าปัจจุบันขณะนี้นะท่องเที่ยวก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเนื่องจากเศรษฐกิจของจีนด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะสร้างรายได้หลักเข้ามาให้กับประเทศไทยเราแต่ว่าดูเหมือนตอนนี้เนี่ยมนต์ขลังของการท่องเที่ยวเนี่ยจะลดลงแล้วอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรจะมีแผนเรื่องของการกระตุ้นของการท่องเที่ยวยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นตัวที่รัฐบาลทำได้ก็คือทำการบ้านหนักขึ้นเพราะว่าเราเองนะฮะโดยปกติวิกฤตอันนี้ผมคิดว่ากระทบกับการท่องเที่ยวน้อยกว่าเรื่องของการค้าเพราะฉะนั้นถ้าเราทำการบ้านหนักอย่างเช่นการด้านบ้านหนักคืออะไรครับในกรณีที่ผมย่อยพัฒนาเรื่องเมืองรองหรือพัฒนาเมืองรองในที่นี้ไม่ใช่พัฒนาให้ไปส่วนแต่พัฒนาเรื่องของการลงทุนด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นการใช้การลงทุนของภาครัฐกับเอกชนซึ่งอันนี้จะช่วยทำให้ตัวท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแต่เรื่องของการใช้จ่ายแต่เป็นการพัฒนาเรื่องของการจ้างงานอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับอันที่
ค่ะ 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 อืม
ค่ะ
สองที่เราสังเกตดูนะฮะอย่างที่หลายคนพูดการท่องเที่ยวตัวนี้นะครับเป็นการท่องเที่ยวที่ long term เช่นเขาเรียกว่าการท่องเที่ยวแบบพรีเมียมก็คือพวกที่เป็น long stay พวกนี้จะเข้ามาในลักษณะเรื่องของประเทศไทยมีจุดแข็งไม่ว่าจะเข้ามาในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะมาในเรื่องของอะไรครับมาทำอะไรครับมาในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งพวก
ค่ะ Wellness ทั้งหลายไหมคะอาจารย์
nomad หรือพวกอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถที่จะพัฒนาพวกนี้ให้ขึ้นมาได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับไอ้ตัวการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะอย่างนี้ในการวิกฤตเนี่ยคนที่จะมาท่องเที่ยวได้จะเป็นพวกที่รวย เพราะเราจะสังเกตดูเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าเรามีการพัฒนาตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในส่วนหนึ่งส่วนเรื่องของการส่งออกนั้นต้องยอมรับว่าเราจะต้องทำการบ้านหนักนะครับพอทำการบ้านหนักเนี่ยส่วนหนึ่งให้ตรงกับเรื่องของประเทศสินค้าแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องปรับนะฮะก็คือปรับเรื่องของอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
diversify ตลาดเพราะว่าในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้นะฮะเราจะเห็นได้ว่าตลาดหลักเนี่ยเราอาจจะยังต้องคงอยู่แต่วันนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่จะเกิดโลกาภิวัตน์ในด้านที่เกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆซึ่งหมายความว่าเป็นจุดที่เราจะต้อง
ค่ะ
diversify ทั้งเรื่องการลงทุนและการท่องเที่ยวไปยังกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาแอฟริกาเรื่องของ
อืม ค่ะ
อืม
อะไรครับตะวันออกกลางกับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าส่งเสริมนะในเรื่องของ FTA ที่เรายังค้างอยู่เช่น FTA ที่เราค้างอยู่กับ United Arab Emirates กับอีกหลายประเทศทางด้านสหภาพยุโรปก็กำลังเร่งกับเราด้วย
อืม
กับอีกตัวหนึ่งที่เรานะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพิจารณาแต่ว่าการพัฒนา FTA อย่างเดียวไม่พอต้องส่งเสริมให้การส่งออกเนี่ยคู่ขนานไปกับการลงทุนอธิบายง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าเราทำ FTA กับ United Arab Emirates เราส่งไปถึงจุดหนึ่งกำแพงภาษีเหลือศูนย์แต่ไม่พอเพราะว่าถ้าเราไปมีการถือโอกาสไปลงทุนนะครับแล้วก็ใช้เขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดสินค้าของ
ค่ะ
United Arab Emirates
ค่ะ
เราจะสามารถขยายสินค้าเราเนี่ยไปสู่ประเทศซาอุดิอาระเบียเรื่องของโอมันเพราะว่าเป็นเรื่องของการรวมกลุ่มของกลุ่ม
อืม
cooperation
ค่ะ
หรือส่งไปที่บราซิลแล้วก็จะใช้แหล่งกำเนิดสินค้าสามารถส่งไปอาร์เจนตินาอุรุกวัยเพราะว่าเขามีการรวมกันเมโกซูอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำในขณะนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์อยากจะให้อาจารย์มองในเรื่องของการเจรจากับสหรัฐด้วยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่เขามองกันว่าน่าจะเป็นจุดหลักเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจไทยบ้านเราด้วยเพราะว่าความไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่แน่นอนสูงมากทางเศรษฐกิจการขยับของเราเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาด้วยอาจารย์ว่าจะได้คุยกับเขาเมื่อไหร่ในระยะเวลาที่มันร่นลงเรื่อยๆค่ะอาจารย์มองว่าเราควรจะได้มีความชัดเจนในการเจรจาแล้วผลที่ออกมาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อเศรษฐกิจบ้างนะคะ
เอาละครับทำไมถึงยังไม่ชัดเจนคุณรู้ไหมครับเพราะเขาใช้เวลาตัวนี้เป็นตัวขู่เราไง นะครับเวลาเหมือนกับเจ้านายไงมาเรียกคนอื่นไปบอกไอ้นั่นแต่ปรากฏว่าเรายังไม่ถูกเรียกสักทีเพราะฉะนั้นนี้จะทำให้เราเนี่ยต้องทำการบ้านเพราะเขาไม่ได้มองเราเหมือนกับเป็นเพื่อนนะครับเขาไม่ได้มองเราแบบเวียดนามหรืออินโดนีเซียนะครับหรือญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็ท้ายทำเงียบขึ้นมาแต่พอเงียบปั๊บเราก็ทำการบ้านพอการทำการส่งไปให้กับอะไรครับส่งให้ไพ่ดูนะครับทางด้านรัฐมนตรีคลังก็ชมแต่ยังไม่ได้เจรจาเพราะมัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
รายละเอียดเนี่ยจะต้องทีนี้ถามว่ารายละเอียดเป็นไงบ้างจริงๆแล้วทำการบ้านตรงกับเขาแต่ว่าตรงกันหรือเปล่าหนึ่ง
อืม
นะ USTR เขาบอกหนึ่งต้องแก้ปัญหาเรื่องดุลการค้าเราก็มีส่งไปมีการกำหนด KPI จะลดไปเท่าไหร่
ค่ะ
สองจะแก้ปัญหาสองสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ไม่ใช่การค้าเราก็มีนะครับเรื่องของการลงทุนแล้วก็ส่งอะไรครับให้เห็นชัดเลยว่าเฮ้ยมันมีนักลงทุนนะครับไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมีการลงทุนเท่าไหร่พยายามดึงเขาเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
คงจะมีการแก้ปัญหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตัวสิทธิทางปัญญากับด้านแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องที่จะมีทุกข้อตกลงเขาจะมีเรื่องความลับแต่จริงๆในความลับเนี่ยผมคิดว่าเปิดเผยอยู่นิดหนึ่งเราจะเห็นว่าเรามีการนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องการเมืองแต่เราจะไม่รู้สิ่งที่การเมืองก็คือเราจะมีบอกว่าให้เราจะมีการดูแลเรื่องอะไรครับการสวมสิทธิ์ผมถามด้วยความเป็นจริงประเทศไหนครับที่มีสวมสิทธิ์ก็เห็นอยู่ประเทศเดียวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อา
ใช่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไหมครับ
ค่ะ
ประเทศไหนมีสวมสิทธิ์ครับคุณบอกอาจารย์หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือประเทศจีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยเอาเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะการที่เรามาดูแลเรื่องสวมสิทธิ์ตรงนี้แต่คำถามทั้งหมดก็คือที่เราทำการบ้านให้เขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
พอหรือยัง
อืม
ยังไม่จบครับเพราะฉะนั้นต้องขึ้นอยู่กับรายละเอียดต่อไปแต่สิ่งที่เขารู้ว่าทำไมเขาจึงไม่เลือกเราเพราะการใช้เวลาเป็นเครื่องมือในการที่จะเรียกว่าอะไรครับบีบบังคับสร้าง pressure ให้กับเราด้วยครับ
ค่ะ บีบ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำการบ้านเตรียมรองรับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ